สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
ไม่ทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่อ่ำไกลมังคล
มาจากไหนคะ
มาจากกาฬสินธุ์บ้านหลูบจ้า
โอ้ดีเลยค่ะทำไมถึงได้มาที่ปฏิบัติที่วัดนี้อะคะเพราะอะไรคะ
โอ้ยมีคนบอกว่าไปปฏิบัติธรรม ที่อำเภอใหม่ไหม มีคนบอกว่ามีพระอาจารย์ดีดีอยู่ที่โน่นน่ะเพิ่นสอนดี ยายอ่ำก็เลยอยากมา
โอ้ดีจังเลยค่ะ
พอมาถึงแล้วก็ดีจริงๆ บัด มีต้นไม้เยอะร่มรื่น ตอนนี้น่ะ เห็ดออกเยอะพี่น้อง
โอ้
ถ้าใครอยากกินแกงเห็ดอ่ะก็เชิญเลยค่ะมากินแกงเห็ดที่วัดของเรา
<laughs>
เห็ดออกเยอะมาก เห็ดปวกเห็ดตะไคร้ เห็ดเปาะก็ออกเยอะ
ค่ะ ค่ะเดิมคุณแม่เคยปฏิบัติ มาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ข้ามาหลายที่
โอ้
แต่ไปที่ไหนที่ไหนก็ไปหลายที่แต่ไม่เหมือนที่นี่
ค่ะ อืมเคยปฏิบัติแนวไหนมาก่อนนะคะ
ที่ ทุกอย่างเลย ยุบหนอพองหนอ ใบถูกนิ่ง ก็ทำ
อืม
อานาปานสติก็ทำแต่มามันไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้พระอาจารย์สอนดีมาก
ค่ะสอนดีในที่นี้พระอาจารย์สอนอะไรบ้างคะ
ส อนการเป็นการตายการนั่งสมาธิการนอนการนั่งสอนหมดทุกอย่างแหละ
ให้มีสติใช่ไหมคะให้มีสติ
จ้า สอนมีสติมีสัมปชัญญะ
อืมให้ดูลมหายใจ
ให้รู้ลม
ค่ะ
ลมหายใจเข้าออก
ค่ะ
หายใจสั้น หายใจออกยาว
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
หายใจเข้าลึก อาจารย์อยู่ที่นี่สอนทุกอย่าง
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
จ้า
แล้วคุณแม่ได้สภาวะอะไรจากการปฏิบัติครั้งนี้คะ
โอ้
สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นที่
หลายอย่างนะ
อาทิเช่น บอกได้ไหมคะ
ยายอ่ำ นั่งเห็นตัวตนเจ้าของเยอะมากเลย
อืม
เห็นตัวตนออก
ค่ะ
เดินออกนั่ง
ค่ะ
ทำอะไรการกินหมากยายอ่ำก็เห็น เห็นตัวตน จ้า
นี้ถือว่ามีสติมากเลยนะคะสุดยอดมากเลยนะคะถือว่าการปฏิบัติ
จ้า จ้า
พัฒนามากกว่าเดิมมากๆเลยใช่ไหมคะตั้งแต่มาที่นี่
จ้า จ้า
คุณยายมากี่วันคะ
คุณยายอ่ำมา5 วัน
5 วันโอ้สาอนุโมทนาสาธุนะคะ
จ้า จ้า
แล้วสถานที่ที่ ปฏิบัติที่เนี่ยค่ะมีที่ไหนบ้างคะ ในศาลาแล้วก็มี
มีศาลาแล้วก็มี หาดริมเขื่อนมีแม่น้ำสวยมาก
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่ที่เห็นในรูปที่คุณยายนั่งปักกลดแถวริมเขื่อนใช่ไหมคะ
มีพิวลี ริมเขื่อน
ตรงนั้นบรรยากาศดีไหมคะ
จ้าอากาศดีเย็น
อืม
อยู่มาก
ค่ะ แล้วตรงนี้มียุงเยอะไหมคะ
มีเยอะ
ค่ะแล้วแนะนำผู้มาปฏิบัติที่กำลังจะเข้ามายังไงคะถ้าเขาจะมาแนะนำให้เอาอะไรมาบ้างอะ
โอ้ถ้ามาน่ะ ถ้ามาก็ไม่ยาก พระอาจารย์มีมุ้งให้อยู่
อืม
กลางมุ้ง
ค่ะเอายากันยุงมาด้วยเนาะ
ยากันยุง
ค่ะเพราะว่าที่นี่มันเป็นป่าเยอะต้องเข้าใจ
จ้าป่าเยอะแล้วก็ป่าสวยมากต้นไม้มีแต่ตัวต้นใหญ่ๆจ้าอากาศดีไม่ร้อนไม่ถูกแดด
อืม อากาศดีเนาะอากาศบริสุทธิ์ ค่ะ ค่ะ แล้วที่พักอาหารการกินเป็นยังไงบ้างคะ
ที่พักอาหารการกินโดย มาก
อืม
สะดวก ไม่อดน้ำไม่อด
พักในเต็นท์หรือว่าพักใน
พักในเต็นท์
พักในเต็นท์นะคะ
จ้าสบาย
สบายเนาะไม่ลำบากใช่ไหมคะ
จ้า ไม่ลำบาก
แล้วอาหารการกินล่ะคะทำเอง
อาหารการกินปูปลาไม่อึดเห็ดไม่อึด
<laughs> อันนี้ก็เน้นย้ำเรื่องเห็ดใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ ก็คือทำกินเอง
ทำกินเอง
ก็คือถ้าผู้ใดจะมาปฏิบัติก็คือให้นำ วัตถุดิบมาทางเรามี
จ้า
เครื่องปรุงเตาแก๊สมีวัสดุอุปกรณ์ให้แต่
จ้า จ้า
เพื่อนๆที่จะมาก็คือให้นำอาหารหรือวัตถุดิบที่จะนำมาปรุงพวกหมูผักหรืออะไรก็ได้มากินเอง
จ้า ทำมากินเอง จ้า
คือไม่ลำบากใช่ไหมคะมีความ
จ้า
ประทับใจตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยคืออยู่กันเป็น
จ้า ประทับใจยายอ่ำประทับใจมาก
ดีมากเลยค่ะ
จ้า
ก็คือเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะแล้วเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เป็นกันเอง
จ้า พระอาจารย์น่ะกันเอง
คอมเมนต์พระอาจารย์หน่อยได้ไหมคะว่าพระอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ทำอะไร พระอาจารย์น่ะดี
อืม
พูดดีพูดเพราะ
ค่ะ
สอนดี
สอนดีใส่ใจด้วยไหมคะใส่ใจ
จ้า ใส่ใจด้วย
ใส่ใจด้วย
แล้วก็ดูแลอีกด้วย
โอ้อย่างนี้พระอาจารย์ได้ยินต้องประทับใจแน่ๆเลยค่ะ
ดูแล อย่างดี จ้าอาจารย์ดูแลเราอย่างดีเลย
เยี่ยมมากเลยค่ะอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านยังไงบ้างคะถ้า ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะมาปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ ฝาก
ท่านผู้ชมน่ะอยู่ทางบ้านถ้าสนใจอยากมา มาตอนไหนก็ได้ขอให้มาเลยอยากมา
เอาใจมาเนาะ
เวลาไหนก็มาได้
เอากายเอาใจมาใช่ไหมคะ
จะเอาใจมาเอาสติมาด้วย
ค่ะ ใช่แล้วมันที่เนี่ยเสียงดังไหมคะสัปปายะ
ไม่มีเสียงดังจ้ะ
ไม่เสียงดังเงียบสงบ
เสียงไม่ดังเงียบ
อืมคือห่างไกลหมู่บ้าน
จากห่างไกลหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
สะดวก
สะดวกมากเนาะถ้าตรงนี้ก็จะไม่มีรถประจำทางแต่ก็คือ
รถประจำรางก็ไม่มีไม่เสียงดัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีคนมาเพ่นพ่าน
ไม่เพ่นพ่านจ้ะ
จ้ะ
โอเคตอนตรงนี้ก็คือสถานที่เพิ่งจะเปิดใหม่นะคะยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่แต่ก็มีผู้ สนใจใฝ่ธรรม อยากจะมาให้พระอาจารย์สอนปฏิบัติก็คือคุณแม่ก็เป็นคนกลุ่มแรกนะคะที่มาบุกเบิกก็
จ้า
กราบ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้เกียรติสัมภาษณ์ในวันนี้
จ้า จ้า
หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเพื่อนๆที่สนใจหาความสงบสนใจที่อยากจะหาทางพ้นทุกข์ด้วยอริยสัจสี่มรรคมีองค์8ไปด้วยกันนะคะ
จ้า จ้า
สามารถติดต่อ สอบถามได้ที่เพจอุทยานโมกขธรรม 1 นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์
จ้ะ
หรือเข้าไปชมพระอาจารย์ไลฟ์สดนะคะ ที่ช่องทาง TikTok ชื่อช่องทุกข์แค่ไหนอย่าทิ้งธรรม และก็ธีระปัญโญภิกขุในดอก หรือ YouTube พระในดอกได้นะคะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้แม่อ่ำนะคะ แล้วก็ผู้จัดรายการนะคะ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ
จ้า สาธุ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า